ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ <laughs> วันนี้มาลองดูอะไรหน่อยพอดีว่าเดี๋ยว จะได้มีโอกาสได้ทดลองใช้ระบบนี้แบบเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยอยากที่จะมาลอง ดูสักนิดหนึ่ง คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นการไลฟ์ผ่าน MacBook Pro แต่ว่าไม่ใช่ MacBook Pro MacBook Air แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่ได้จาก iPhone อยากให้ดูนี่ อันนี้คือ iPhone ไลฟ์ จะเห็นว่านี่ภาพที่ได้ก็เป็นภาพที่ได้จาก iPhone แล้วก็ไลฟ์ผ่านตัว Mac ด้วยความที่ตอนนี้macOS เวอร์ชัน13 กับ iPhone กับ iOS เวอร์ชัน16 เนี่ยมันมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันมีฟีเจอร์ใหม่ที่สามารถที่จะ ใช้กล้องของ iPhone เนี่ยเชื่อมต่อกับ macOS ได้โดยที่มันก็เป็นกล้องแบบ wireless เลยเชื่อมต่อกันผ่าน Wi-Fi ของเครื่องที่เราใช้งานนะครับก็ไม่แน่ใจคำว่าไม่แน่ใจในส่วนนี้ก็คือมีส่วนที่ไม่แน่ใจส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมันไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้ Wi-Fi Direct เชื่อมต่อหากันโดยตรงหรือว่ามันเชื่อมต่อผ่านWi-Fi router แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi router ก็ต้องบอกว่า ภาพที่ผมเห็นในคอมพิวเตอร์ค่อนข้างดี เดี๋ยวขออนุญาตหมุนกล้องนิดนึง ตึ้งอ่ะโอเคหมุนกลับด้านกล้องเพื่อที่จะให้ถือโทรศัพท์ง่ายขึ้น กับมือขวา ก็มันทำให้ รูปแบบการใช้งานอุปกรณ์ Apple ร่วมกันเนี่ยมันสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ มีประโยชน์ในการใช้งานร่วมกันมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์ Apple หลายๆตัวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวอยากจะลองสลับภาพ นิดนึง สลับภาพว่าถ้าเกิดว่าเราจะปรับกล้องจาก iPhone ที่ต่ออยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมไลฟ์ด้วยโปรแกรม StreamYard นะครับแล้วก็ โปรแกรม StreamYard ที่มันทำงานบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันทำงานบนเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็สามารถเห็นรูปแบบการเชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้ iPhone เนี่ยเชื่อมต่อเป็นกล้องภายนอกได้เดี๋ยวผมจะลองสลับไปใช้กล้องที่มันเป็นกล้องเว็บแคมของตัว iPhone เองดูของตัว MacBook Air เองดูนะครับ สลับตึ๊กก็จะเห็นแบบนี้ <laughs> ก็จะเห็นว่าผมใช้ iPhone แบบนี้ ในการถือ แปลกดีเหมือนกัน สนุกดีเหมือนกันด้วยอ่ะลองกลับมาที่ iPhone เหมือนเดิมโอเค สลับมาที่เสียงตอนนี้ผมเชื่อมต่อด้วยเสียงจากไมค์ของ iPhone 13 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าดีกว่าหรือว่าแย่กว่าการใช้ไมโครโฟนของเครื่อง Mac เนาะแต่ที่แน่ๆคือมันสามารถทำได้ในส่วนนี้ซึ่งก็น่าสนใจดีเหมือนกันน่าสนใจดีเหมือนกันแล้วทำให้วิธีการใช้งานอุปกรณ์ของเราระหว่างเครื่อง Mac กับตัว iPhone เนี่ยมันสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะมาทดลองไลฟ์ผมได้ทดลองการใช้งานเรื่องของการใช้กล้อง iPhone เนี่ยเชื่อมต่อกับโปรแกรม QuickTime Player นะครับของตัว Mac เองเนี่ยมันสามารถที่จะเห็นตัวโปรแกรม QuickTime Player เนี่ยมันสามารถที่จะเห็นกล้อง iPhone เนี่ยเป็นกล้องตัวหนึ่งได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชื่อมต่อกล้องภายนอกอีก ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูว่าเนี่ยมันก็เห็นเนี่ย นี่ผมเปิดด้วยโปรแกรม QuickTime Player นะครับ มันก็เห็นตัวไลฟ์ยังอยู่ไหมตัวไลฟ์ยังอยู่โอเคเนี่ยมันก็เห็นตัวกล้องเราสามารถที่จะเลือก ตัวกล้องตรงนี้ได้เลยอ่ะมันอาจจะดูแล้วงงๆนิดนึงนะเนี่ยมันสามารถคลิกแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะใช้กล้อง FaceTime Camera ของมันเองหรือว่าจะใช้ ตัวโทรศัพท์มือถือที่เป็น iPhone ของเราซึ่งแน่นอนว่าฟีเจอร์นี้นะครับถ้าเกิดเราจะใช้งานเนี่ยเราจำเป็นในนาทีนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องติดตั้ง ซอฟต์แวร์แบบ beta version ของ iPhone แล้วก็ตัว Mac นะครับทั้ง2ตัวเนี่ยให้เป็น beta version รุ่นใหม่ ซึ่งตัว iPhone เนี่ยก็ใช้ iOS 16 Beta ตอนนี้ก็เป็น Beta ที่2อยู่นะครับที่ผมได้ทดลองใช้อยู่ตอนนี้ส่วนตัว Mac เนี่ยตัว Mac ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น macOS 13 Beta นะครับซึ่งก็เป็นชื่อรุ่นว่า Ventura ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องใช้ iPhone ในการไลฟ์นะครับหรือว่า อยากที่จะใช้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยในการไลฟ์แต่ว่าเชื่อมต่อด้วยกล้อง iPhone เนี่ยเราก็สามารถที่ทำได้ แล้วถามว่าทำไมเราไม่ใช้ตัวโทรศัพท์ iPhone ในการไลฟ์แบบเดี่ยวๆไปเลยอย่างเช่นจะไลฟ์ผ่าน StreamYard อะไรเงี้ยซึ่งมันก็สามารถทำได้หรือว่าจะไลฟ์ผ่านโปรแกรมไลฟ์ของ Facebook เองเนี่ยมันก็สามารถทำได้เลยข้อดีของการที่เรามีเครื่อง ในการที่เราจะมอนิเตอร์แยกต่างหากเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำงานร่วมกันกับมันได้ง่ายขึ้นครับอย่างเช่นผม วาง iPhone ผมไว้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไลฟ์กับมันไปได้เรื่อยๆหรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานกันเป็นทีมเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ iPhone เนี่ยในการเดินไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เก็บภาพในมุมต่างๆที่เราไลฟ์อยู่เนี่ยได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งอันนี้มันก็น่าจะเป็นข้อดีในการที่เราจะเคลื่อนกล้องไปในการไลฟ์ดีกว่าการที่เราจะยกเอาตัวคอมพิวเตอร์ของเราทั้งเครื่องไป ไปเปลี่ยนมุมภาพโดยที่มันก็ไม่ถนัดนะคือถ้าเกิดว่าเราจะแบบเราจะยกคอม ไปทั้งเครื่องในการที่จะไปเปลี่ยนมุมภาพอะไรมันก็คงไม่ถนัด ซึ่งอันเนี้ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นข้อดีนะครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาทักทายและในไลฟ์นะครับ พี่จำปีนะครับ พี่อ้อมนะครับ พี่เอนะครับ แล้วก็คุณเดียนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามาดูการทดสอบไลฟ์ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการทดสอบการไลฟ์ด้วยอุปกรณ์ จริงๆ คืออุปกรณ์เดิมที่ลงซอฟต์แวร์ใหม่ แล้วก็ มันทำให้รูปแบบการทำงาน มันเปลี่ยนไปสะดวกขึ้น คุณภาพก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะ เพราะว่ากล้องของ iPhone เนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านเห็นว่าภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกล้องไปเป็นกล้องหน้าของตัวMac ของผมนะครับ คุณภาพมันจะเป็นยังไงให้ดูอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนภาพปั๊บเนี่ยภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ คือ ถึงแม้ว่ามันจะคุณภาพพอใช้ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า จะเทียบกันจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพที่ได้จากตัว iPhone เองน่าจะสวยกว่านะมีความคมชัดที่มากกว่าเนี่ย กล้องหน้าของ Mac มันก็จะเบลอๆนิดนึง อันนี้มันเป็น MacBook Air รุ่นชิปเซ็ต M1 นะครับ มันก็จะ ภาพที่ได้มันอาจจะไม่ได้เลิศหรูอลังการมาก ถ้าเกิดเป็น M2 ก็น่าจะ สวยงามชัดเจนเหมือนอย่างที่ใช้ iPhone ก็เป็นไปได้ อันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ สลับมาใช้ iPhone เหมือนเดิม คุณภาพและเสียงเป็นยังไง อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ ดูคุณภาพมันนิดนึงแล้วกันว่าคุณภาพเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า มันพอใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ในการทดสอบนะครับ ลองหมุนโทรศัพท์ปึ้งมันก็ กลับหัวมาให้เลย สมมติหมุนเป็นแนวตั้งถ้าเป็นแนวตั้งมันก็แบบ flip ภาพแล้วก็ crop ภาพให้อัตโนมัติ ถือว่าฉลาดพอสมควร แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ตอนนี้เมื่อกี้ผมทดสอบดูเล่นๆ มันสามารถทำได้คือเราสามารถที่จะปรับตั้ง รูปแบบของกล้องเนี่ยให้เป็นโหมดต่างๆ อย่างเช่นโหมด Center Stage นี่เดี๋ยวลองดูนะโหมด Center Stage โหมด Center Stage ถ้าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันคือ อันนี้คือไม่ได้จับโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ จะเห็นว่ามันจะค่อยๆ pan ตาม <laughs> มันจะค่อยๆ pan ตาม แต่อันนี้มันเป็นการ pan ด้วยซอฟต์แวร์ มันเป็นการ pan ด้วยซอฟต์แวร์ทำให้ เวลาเราใช้งานโทรศัพท์มือถือของเรา หรือว่าเราใช้งานกล้องจากเครื่อง Mac ของเราเนี่ย มันสามารถที่จะ ย้ายมุมภาพเปลี่ยนตำแหน่งได้ แล้วก็ เราไม่ต้องไปจับกล้องอ่ะเราไม่ต้องไปจับกล้องก็อย่างที่เห็นนะคืออันนี้คืออย่างที่เห็นว่าเล็กไม่ได้ไปจับโทรศัพท์เลย ด้วยฟีเจอร์ของโหมด Center Stage มันก็ทำให้ ภาพเนี่ยมุมภาพเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามตัวเราตามหน้าเราที่โทรศัพท์มันจับอยู่หรือว่ากล้องมันจับอยู่อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ชอบมากๆนะครับอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ ชอบเหมือนกันก็คือมันสามารถทำแบบภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยมันก็สวยดีแล้วก็เปิดโหมด Studio Light ทำให้ สีสันของภาพมันสวยงามมากยิ่งขึ้น จริงๆมันมีโหมด Desk View ด้วยซึ่งเป็นโหมดที่ถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายภาพ เหมือนแบบมีเอากล้องมาถ่ายเป็น Top View อะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำได้เนี่ยกดปุ๊บ อ๋อกดแล้วมันมาใช้ในอันนี้ไม่ได้เนาะมันไปใช้ได้ใน อันนี้อย่างเดียวในโปรแกรม Desk View ของมันโดยเฉพาะอ่ะอันนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าใน StreamYard ของเราก็ยังประมาณนี้อยู่เนาะ ชอบจังเลยอ่ะโหมดเนี้ย โหมดนี้น่าจะเป็นโหมดที่ทำให้การทำงาน ไลฟ์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ใช้ iPhone เป็นเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นกล้องในการทำงานเนี่ยมันทำให้การทำงานมันสะดวกแล้วก็สามารถที่ทำงานคนเดียวได้โดยที่ได้ภาพที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ มีความ <laughs> สนุกกับการใช้งานมากขึ้นเพราะว่ากล้องมันแพนไป ตาม motion ของเรานี่นะพอถอยหลังลงมามันก็แบบ เดี๋ยวผม ขยับเข้ามาใกล้ๆมันก็แบบมันมี tilt up tilt down ได้ด้วยนะครับแล้วก็แพนซ้ายแพนขวาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องบอกว่า ชอบอ่ะแล้วก็ไอความหน้าชัดหลังเบลอของมันนะครับอย่างที่ตอนนี้คือเล็กสังเกตด้วยภาพที่อยู่ในจอเนี่ยมันก็แบบความหน้าชัดหลังเบลอมันก็กรุบกริบกำลังดีแล้วก็ คุณภาพของมันก็แบบ ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากแต่ว่าก็แบบก็ยอดเยี่ยมประมาณหนึ่ง ดูหลอกพอสมควรแต่ว่าก็หลอกไม่มากสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมการทดสอบตอนนี้นะครับอาจจะขออนุญาตขยับโทรศัพท์ไปวางไว้ตรงนี้ด้วยขยับโทรศัพท์ไปวางไว้ตรงนี้ดีกว่า วางเพียงตั้งเอาไว้เฉยๆอันนี้ใช้โทรศัพท์มือถือในการไลฟ์เลยนะ แต่ว่าเชื่อมต่อกับเครื่อง Mac นี่ให้ดูว่าเครื่อง Mac ที่ใช้เครื่องต่อเชื่อมต่ออยู่ โอ้โหมันซูมเอามาได้ขนาดนี้เลยอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวมากๆอ่ะเฮ้ยไปจับตรงไหนแล้ว <laughs> กล้องมีกันนะ ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ แล้วก็ให้ได้เห็นใครที่ใช้ Apple อยู่แล้วก็อยากที่จะทดสอบลองเล่นก็ลองเล่นกันดู เชื่อว่าตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวเต็มที่เป็น Golden Release นะครับ ใช่ไหมเขาเรียก Golden Release ป่ะผมก็จำไม่ได้ละ ที่เป็นตัวเต็มตัวสมบูรณ์เนี่ยน่าจะออกมาให้เราใช้กันแบบ Public นะครับ ทั่วไปทุกคนเนี่ยน่าจะประมาณสักกันยาตุลาน่าจะประมาณนี้ก็น่าจะได้ใช้กัน แต่ว่าตอนนี้ ที่เราได้ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นการทดสอบด้วยซอฟต์แวร์ที่เป็น Beta Version นะครับ ลงควบคู่กันทั้งตัว iPhone นะครับ ก็ลง Beta 16 นะครับ เป็น iOS 16 นะครับ Beta Version ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ 2 แล้ว ส่วน macOS ก็เป็น macOS เวอร์ชันที่ 13 นะครับ แล้วก็เป็น Beta ที่ 2 เหมือนกัน ใครสนใจก็ลองโหลดมาใช้กันดู ใครใช้ iPhone ใครใช้ Mac ก็โหลดฟรีแล้วก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ นะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยคือความที่มันเป็น beta version มันยังเป็นซอฟต์แวร์รุ่นทดลองนะครับ แน่นอนว่ามันจะเกิดในเรื่องของบั๊กต่างๆ หรือว่าความไม่มีเสถียรภาพในการทำงานต่างๆนะครับในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรอันนี้ ถ้าเกิดว่าโหลดมาแล้วโปรแกรมบางตัวมันใช้งานไม่ได้ โดยเฉพาะโปรแกรมทางการเงินอะไรต่างๆอะไรเงี้ยหรือแอปทางการเงินต่างๆ ก็อันนี้ผมไม่ได้ทดลองทั้งหมดนะครับ ก็ เรียกว่าทดลองในส่วนของฟีเจอร์สำคัญที่มันน่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ลองดู แล้วก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน คือตัวซอฟต์แวร์ Center Stage เนี่ย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้สนใจอะไรมันนะอาจจะรู้สึกเฉยๆกับมันด้วยซ้ำแต่ว่าตอนเนี้ย ชอบแล้วอะ <laughs> อยากให้ Mac มันสามารถทำแบบนี้ได้ละทุกเครื่องเลย แล้วก็ซอฟต์แวร์ อยากให้มันทำงานได้กับตัวเก่าๆด้วยโดยเฉพาะไอ้เครื่อง iMac ข้างหลังของผมเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็น iMac ปี 2020 นี่เอง เพิ่ง 2 ปีเอง แต่ว่าน่าจะไม่มีฟีเจอร์ Center Stage ให้ใช้ แหมเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ใครใช้ Apple อยู่ก็ไปทดลองดูนะครับ วันนี้ก็มาทดสอบดูคร่าวๆประมาณนี้ ทดสอบดูคร่าวๆประมาณนี้ ปลั๊กไม่ได้เสียบไฟใช่ครับ ทีนี้ <laughs> อย่างที่เห็นว่าไม่ได้เสียบอะไรเลย ก็ลองใช้ดูแล้วก็ มันก็โอเค มันก็โอเค อ่ะลาไปก่อนสำหรับการทดสอบนี้แล้วพบกันใหม่การทดสอบหน้า ถ้าเกิดว่ามีอะไรหรือว่ามี เรื่องราวไหนๆมาเล่าสู่กันฟังก็จะมา พูดคุยกันอีก ช่วงนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์ลง YouTube เลย ใครที่ติดตามทาง YouTube อยู่แล้วก็สงสัยว่าหายไปไหน จริงๆผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ผมแค่ไม่มีเวลาทำจริงๆ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งมากๆ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ